บทที่ สิบห้า ประธานคณะเผยแผ่ ตอนที่ สิบสี่ การเนรเทศ ประธานชินกับเดวิดเฟลมาถึงสถานีตำรวจราวเก้าโมงครึ่งและพยายามขอให้ปล่อยตัวผม ผมสื่อสารกับพวกเขาได้จำกัด แต่ผมอุ่นใจเมื่อพวกเขาอยู่ที่นี่ เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตให้โทรหามาร์กาเร็ต เดวิดจึงอัปเดตให้เธอฟังทุกสองชั่วโมง และเธอถ่ายทอดการสื่อสารกับผู้นำศาสนจักรให้เดวิดฟังด้วย ผมบอกเดวิดให้บอกมาร์กาเร็ตว่าไม่ต้องมาสถานีตำรวจ เพราะจะไม่ช่วยเราถ้าเธอมา ผมบอกทุกคนให้ปิดข่าวที่ผมติดคุกอยู่ตอนนี้ มาร์กาเร็ตบอกให้รู้ว่าทนายศาสนจักรในซอลเลกซิตี้กำลังหาทางช่วยอยู่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าประธานคณะเผยแผ่ติดคุกไม่ใช่เรื่องธรรมดาทั่วไปที่พวกเขาเคยจัดการ ระหว่างนั้นประธานบรัฟติดต่อสถานทูตสหรัฐไม่ได้ และแจ้งเอลเดอร์นิวเอแม็กซ์เวลล์ให้ทราบเรื่อง ผมทราบด้วยว่าประธานบรัฟภายใต้คำสั่งของประธานฮิงลีย์จะเดินทางจากฮ่องกงมาไทยตอนบ่าย เพื่อเช็คสถานการณ์ของผม แม้จะซาบซึ้งกับความห่วงใยของประธานฮิงลีย์แต่ผมไม่อยากให้ประธานบรัฟมาเห็นผมในสภาพแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าระหว่างนั้น จอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช ประธานาธิบดีสหรัฐ และลอเรนซ์ อีเกิลเบอร์เกอร์ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ มาเยือนฝ่ายประธานสูงสุด และโครัมอัครสาวก สิบสอง ในซอลเลกซิตี้ ยูทาห์ อย่างเป็นทางการตามแผนที่วางไว้ล่วงหน้า ขณะประธานาธิบดีบุชกำลังจะออกจากที่ประชุม ท่านเหลียวมองประธานฮิงลีย์และถามว่ามีอะไรที่พวกเขาจะทำเพื่อศาสนจักรได้บ้าง เอลเดอร์นิวเอแม็กซ์เวลล์จึงก้าวออกมาพูดว่ามีครับ เราต้องการความช่วยเหลือ เอลเดอร์แม็กซ์เวลล์อธิบายสถานการณ์ของผมในประเทศไทยให้ฟัง ประธานคณะเผยแผ่ติดคุก ประธานาธิบดีบุชจึงเหลียวมองลอเรนซ์ อีเกิลเบอร์เกอร์และสั่งให้เขาทำบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่นานหลังจากนั้น เบรนท์ สคอลคอฟ ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ กับโอริน แฮช วุฒิสมาชิกสหรัฐจากยูทาห์ก็เข้ามามีส่วนด้วย ขณะผมนั่งอยู่ในคุก ระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลไทยในวอชิงตันดีซีเข้าร่วมการประชุมและพยายามติดต่อราชการกับรัฐบาลสหรัฐที่วุฒิสมาชิกแฮชเกี่ยวข้องด้วย นี่เป็นโชคชะตาหรือเปล่า หรือมีความบังเอิญมากขนาดนี้ได้อย่างไร ต่อมาตัวแทนจากสถานทูตสหรัฐมาที่สถานีตำรวจ แต่ไม่สามารถขอปล่อยตัวผมได้ พวกเขาบอกให้ผมใจชื้นขึ้นหน่อยว่า พวกเขาจะแจ้งวอชิงตันดีซีให้ทราบสถานการณ์ของผม ตอนบ่ายประธานบรัฟมาถึงเพราะประธานบรัฟไม่มีอำนาจรัฐหรืออำนาจทางกฎหมายเขาจึงขอพูดกับผมได้จำกัดและต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลประธานบรัฟถามผมว่าเป็นอย่างไรบ้างและบอกให้รู้ว่าประธานฮิงลี่ทราบสถานการณ์ของผมและศาสนจักรกำลังหาทางช่วยอยู่ ประธานบรัฟสงสัยว่าผมควรจะยอมรับผิดหรือไม่เขาบอกผมว่าเขาเข้าใจว่าบ่อยครั้งต้องทำอย่างนั้น ประธานบรัฟมีความตั้งใจดีแต่เขาอาจแก้ไขสถานการณ์ง่ายเกินไปเขาไม่เข้าใจนักการเมืองไทยและความปรารถนาจะทำลายศาสนจักรของฝ่ายตรงข้าม ผมยังอยู่ในคุกดึกคืนนั้นผมพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นหัวหน้าคนหนึ่งเกี่ยวกับสถานะของลายเซ็นที่ขาด ระหว่างสนทนากันผมทราบว่าข้าราชการชั้นหัวหน้าพยายามจะให้เนรเทศผมผมตกใจแต่เข้าใจได้ไปให้พ้นหูพ้นตาคนจะได้ลืมลืม ผมคิดว่าการไม่มีลายเซ็นสุดท้ายเพื่อประกันตัวผมเป็นการซื้อเวลาเดินเรื่องเนรเทศหรือลงโทษผมทำให้คนอื่นเห็นเป็นตัวอย่างพวกเขาทำแบบนี้เพราะผมไม่ยอมสารภาพผิด หรือนี่คือสิ่งที่พวกเขาวางแผนไว้แล้วรัฐบาลเห็นผมเป็นภัยคุกคามมากขนาดนั้นเชียวเหรอหรือผมทำผิดใหญ่โตถึงขั้นอยากให้ผมออกนอกประเทศเลยเหรอในใจผมคิดว่าไม่ใช่ เป็นเรื่องการเมืองล้วนๆผมน่าจะถูกโยนลงไปในถ้ำสิงโตเถื่อนเมื่อคืนและได้รับบาดเจ็บ หรือเลวร้ายกว่านั้นและไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรพวกเขาจะแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และประกาศกร้าวว่าพวกเขาแค่ทำงานของตนเอง ผมใช้เวลาพอสมควรเพื่อพยายามเข้าใจจุดประสงค์ของรัฐในการเสนอให้ยอมสารภาพผิดพวกเขาจะได้ประโยชน์อะไรทำไปทำไมถ้าไม่มีเจตนาร้ายแล้วล่ะก็พวกเขาจะเนรเทศผมทำไม ทั้งหมดที่ผมต้องรู้คือผมไม่โดดเดี่ยวและหลังจากเมื่อคืนผมรู้ว่าผมเผชิญได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงานของพระเจ้าจะต้องดำเนินต่อไป ตอนค่ำผมได้คุยกับไพบูลย์เขายังอยู่ต่างจังหวัดพอทราบสถานการณ์ของผมเขาบอกว่าจะกลับมากรุงเทพตอนเช้าเพื่อจัดการเรื่องนี้เมื่อไม่มีลายเซ็นออกมาผมรู้เลยว่าต้องอยู่ในคุกอีกคืน มาการเร็ตบันทึกว่า วันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังซึ่งดังบ่อยมากฉันหวังว่าจะเป็นอนันต์หรือใครสักคนโทรมาบอกว่าเขาออกจากคุกแล้ว พวกเขาไม่ยอมให้อนันต์โทรหาฉันไม่มีใครช่วยให้อนันต์ออกมาได้ เขาจึงต้องอยู่ที่นั่นอีกคืนฉันอยู่บ้าน คืนที่สอง คืนที่สองผมถูกขังในห้องขังชั้นนอกอย่างเดิม ผมนั่งอยู่ตรงม้านั่งตัวเดิม มุมเดิม รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น คืนนี้ผมไม่ถูกจู่โจม และผมไม่กลัว คืนแรกมีการทำร้ายร่างกายและทำชั่วสารพัด คืนที่สองสงบเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมยังถูกคุมตัวแต่ในทางที่ดี ผมปล่อยให้ตัวเองคิดเรื่อยเปื่อยอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อคืนมีแต่เรื่องทำให้ผมตกใจ ทำให้ผมเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมต้องถูกจำคุก อาจเกิดขึ้นเพื่อทดสอบศรัทธาของผม ถ้าอย่างนั้นใครกำลังทดสอบศรัทธาของผม เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพระองค์ คืนนี้เงียบสงบ เพราะผมได้เรียนรู้บทเรียนของผมแล้วอย่างนั้นหรือ ผมรู้ว่าผมถูกตำหนิแล้ว แต่รู้ด้วยว่าพระองค์ทรงรักและทรงให้อภัยผม พระวิญญาณอาจจะทะลุผ่านเข้ามาในที่ชั่วร้ายนี้ แล้วทรงอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนหรือเปล่า คนไม่มีพระเจ้าพวกนั้นอาจจะรู้สึกเปลี่ยนไปหรือเปล่า ตลอดคืนนั้น ผมอ่านพระคัมภีร์และคิดทบทวนประสบการณ์ตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ประสบการณ์นี้ทำให้ผมกล้าหาญขึ้น ไม่กลัวเมื่อต้องเผชิญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตอนนี้ผมมั่นใจแล้ว และเติบโตจากประสบการณ์นั้น ผมมีศรัทธาในพระเจ้าพระเยซูคริสต์ และสัญญาว่าจะมีศรัทธาเกี่ยวกับงานของพระองค์ ผมรู้ว่าพระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างผม เพื่อทำให้งานของพระองค์รุดหน้าในประเทศไทย ผมคิดถึงทั้งหมดที่ยังต้องทำ จนหลับคาเก้าอี้สี่ขา หัวเอนไปพิงลูกกรงเหล็ก อิสระในที่สุด ตอนเช้าตรู่ ประธานบรัฟ ประธานชิน และเดวิดเฟลส์ กลับมาสถานีตำรวจ เดวิดไปสนามบินกับ เอ พี ไปรับไพบูลย์และเล่าสถานการณ์ปัจจุบันของผมให้เขารู้ระหว่างทางมาสถานีตำรวจ เมื่อไพบูลย์มาถึงสถานีตำรวจ ผมมีความหวังอีกครั้งว่าตำรวจจะยอมปล่อยตัว ไพบูลย์โกรธมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผม ผมอธิบายประสบการณ์ในคุกและโฟกัสกับเรื่องประกันตัว ผมบอกเขาเรื่องการเนรเทศด้วย เขาบอกว่าผมเป็นคนไทยโดยกำเนิด และภายใต้กฎหมายไทย พวกเขาจะเนรเทศผมไม่ได้แน่นอน เขาบอกว่าเราจะตัดเรื่องหยุมหยิมไปได้มาก ถ้าเราเอาสำเนาทะเบียนบ้านที่ยืนยันว่าผมเกิดในประเทศไทยมาให้พวกเขาดู ผมส่งประธานชินไปบ้านแม่เลี้ยงของผมเพื่อขอสูติบัตร ไพบูลย์ไปหาอธิบดีกรมตำรวจ ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาที่ต้องมาช่วยประกันตัวผมเมื่อสองวันก่อน ราวหนึ่งชั่วโมงให้หลัง ผมทราบข่าวจากไพบูลย์ว่าเขาแก้ปัญหาได้แล้ว ผมโล่งอกมาก เมื่อเขาบอกว่าผมจะถูกปล่อยตัวตอนสายๆ ผมถูกปล่อยตัวออกจากห้องขัง และรอเอกสารในห้องรอของสถานีตำรวจ ขณะรอ พันตำรวจเอก หัวหน้าสถานีตำรวจปทุมวัน พูดคุยสอบถามทั่วๆไปเกี่ยวกับความเป็นมาของผม และจุดประสงค์ของการอยู่ในประเทศไทย ในฐานะผู้สอนศาสนา พันตำรวจเอกถามเจาะจงเรื่องศาสนาของผม ด้วยเหตุนี้ ที่นั่นในสถานีตำรวจ มีประธานบรัฟนั่งอยู่ข้างๆ ผมจึงเริ่มสอนบทสนทนาของผู้สอนศาสนากับพันตำรวจเอก เรามาจากไหน ทำไมเราอยู่ที่นี่ และเราจะไปไหนหลังจากเราตาย เขาตั้งใจฟัง บางครั้งก็ถามคำถามขณะผมสอนบทสนทนาทั้งหกบท ประธานบรัฟไม่เข้าใจ แต่เขารู้ว่าผมทำอะไรอยู่ และพูดว่าเขารู้สึกได้ว่าพระวิญญาณอยู่กับเราขณะที่ผมสอนพันตำรวจเอก ขณะสอนผมลืมความเจ็บปวด ความอ่อนล้า และความหิวของตัวเอง แต่รู้สึกถูกชาร์จพลัง และตื่นเต้นขณะแบ่งปันพระกิตติคุณในสถานที่และสภาพที่ไม่น่าจะสอนได้ เวลาผ่านไปเร็วมาก ราวบ่ายสอง ผมได้รับอนุญาตให้ออกจากสถานีตำรวจ แม่เลี้ยงนำเอกสารที่จำเป็นมายืนยันว่าผมเกิดในประเทศไทย ตอนนี้ปัญหาเรื่องเนรเทศจบแล้ว และไพบูลย์ได้ลายเซ็นสุดท้ายมาประกันตัวผม นานกว่า ห้าสิบสอง ชั่วโมงตั้งแต่ผมย่างเหยียบเข้ามาในสถานีตำรวจ ผมจำไม่ได้ว่าใครขับรถพาผมกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านคณะเผยแผ่ไม่มีใครอยู่ ผมโล่งอก เพราะไม่อยากให้พวกเขาเห็นสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ ผมไม่ได้กิน ไม่ได้นอน ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ามาหลายวัน แต่ผิดหวังนิดหน่อย อาจจะเพราะต้องการความเห็นอกเห็นใจจากครอบครัวก็เป็นได้ ผมโทษใครไม่ได้ เพราะผมไม่อยากให้มาร์กาเร็ตบอกเรื่องนี้กับใคร โดยเฉพาะลูกๆ มาร์กาเร็ตดีใจมากที่เห็นผมกลับบ้าน ตอนเธอกับลูกมาถึงบ้านราวสี่โมงเย็น เธออธิบายว่าเธอรับปากจะช่วยจับเวลาให้มาร์กกับไมก้าตอนพวกเขาแข่งว่ายน้ำ การออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สระว่ายน้ำขนาดเท่าสระโอลิมปิก ช่วยให้เธอคลายกังวลเรื่องผมได้บ้าง เรากินอาหารเย็นเร็วกว่าปกติเพราะผมหิวจัด ผมเล่ารายละเอียดตอนอยู่ที่สถานีตำรวจให้มาร์กาเร็ตฟัง เป็นครั้งแรกที่ผมเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมจริงๆ ตอนนี้มันพรั่งพรูออกจากปากผมเหมือนน้ำทะลักออกจากท่อดับเพลิง เราคุยกันจนดึก และเป็นครั้งแรกในสามวันที่ผมหลับปุ๋ย ปลายปี ทบทวนงานเผยแผ่ แม้จะเพิ่งผ่านเรื่องร้ายมาหยกๆ แต่เวลาไม่คอยท่า มาร์กาเร็ตกับผมพยายามกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ อีกไม่กี่วันจะถึงคริสต์มาส และตารางเวลาของเราแน่นเหมือนเดิม ทั้งที่เป็นเทศกาลวันหยุด วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เราจัด Open House ที่บ้านคณะเผยแผ่ให้กับสมาชิกคนไทย เป้าหมายของผมคือเน้นว่าคริสต์มาสเป็นเวลาพิเศษและสำคัญของปี เป็นการเฉลิมฉลองการประสูติของพระผู้ช่วยให้รอด ผมอยากแสดงความขอบคุณสมาชิกคนไทยด้วยสำหรับศรัทธาของพวกเขา ผมอยากฉลองคริสต์มาสเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ มาร์กาเร็ตใช้เวลาสองวันสุดท้ายรีบไปซื้อของและอบขนมเตรียมไว้ ผมทำอาหารไทยให้แขกของเราทุกคน งานจัดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง แต่คนจะเริ่มมาก่อนเวลาคือ สิบโมงเศษ เราให้ทุกคนดูวิดีโอที่มาร์กาเร็ตทำเป็นเรื่องสั้นคริสต์มาสและให้ทุกคนร้องเพลงคริสต์มาส เวลาผ่านไปเร็วมาก ทุกคนมีความสุขสนุกสนาน สมาชิกซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง เป็นครั้งแรกที่พวกเขาร่วมงานคริสต์มาสเป็นกลุ่มใหญ่ เรากล่าวลากลุ่มสุดท้ายตอน ห้าโมงเย็น วันคริสต์มาสอีฟ เราจัด Open House ให้ผู้สอนศาสนาทั้งหมดในระยะเดินทางมากรุงเทพได้ มาร์กาเร็ตจัดงานทุกปีตั้งแต่เรามาถึงประเทศไทย โดยหวังว่าจะช่วยให้ผู้สอนศาสนารู้สึกคิดถึงบ้านน้อยลงในช่วงเทศกาลวันหยุด งานจัดตั้งแต่บ่ายสองถึงสองทุ่ม เหมือนสมาชิกคือนาฬิกาของผู้สอนศาสนาเหมือนจะตาย พวกเขามาก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมง ราวบ่ายสองเรามีผู้สอนศาสนา ห้าสิบสอง คนอยู่ในบ้าน ผู้สอนศาสนาทุกคนถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านตามธรรมเนียมไทย ผมไม่เคยเห็นรองเท้าอยู่หน้าประตูมากขนาดนี้มาก่อน มาร์กาเร็ตอยู่ในโหมดแม่เต็มตัว เธอทำให้ทุกคนมีความสุข และแม้ผู้สอนศาสนาจะกินไม่รู้จักอิ่ม เธอก็จัดการให้มีของขบเคี้ยว เครื่องจิ้ม ผัก และคุกกี้คริสต์มาสทำเองอยู่เต็มจานตลอด ลูกๆชอบเป็นดาวเด่นประจำงาน ตอนเย็นเราให้ทุกคนมารวมตัวกันดูเรื่องราวคริสต์มาสของมาร์กาเร็ตและร้องเพลง คริสต์มาสเป็นเวลาที่ผู้สอนศาสนาเหงา พวกเขามักจะคิดถึงคริสต์มาสที่บ้าน และสิ่งที่พวกเขาขาด วันคริสต์มาสเป็นวันครอบครัว ตอนเช้าจะเป็นช่วงแกะของขวัญ โยนโบว์ลิ่งตอนบ่าย แล้วเล่นเกมตอนเย็น แค่ขอให้ได้ใช้เวลากับครอบครัว วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ผมต้องไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจปทุมวัน ผมไม่อยากไป แม้คราวนี้จะไปดำเนินการเรื่องสัญญาประกันตัวก็ตาม โชคดีที่ทุกอย่างราบรื่น และผมออกมาโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาบอกว่าผมต้องไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจทุกอาทิตย์ จนกว่าศาลจะพิจารณาคดี ในที่สุดก็ถึงวันส่งท้ายปีเก่า และเป็นวันสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมเพิ่งได้จำนวนบัพติศมาล่าสุดของเดือน ขณะนั่งอยู่ในห้องทำงาน ผมนึกถึง สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผ่านมา และทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคณะเผยแผ่ ในเดือนธันวาคมผู้สอนศาสนาของเราให้บัพติศมา ห้าสิบ คน ยอดรวมบัพติศมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงเท่ากับ ห้าร้อยหก คน ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของคณะเผยแผ่ เราไม่บรรลุเป้าหมายบัพติศมา หกร้อย คน แต่ผมไม่ผิดหวัง ความวุ่นวายทางการเมืองและสื่อตลอดปีนั้น เป็นอุปสรรคใหญ่ของงานเผยแผ่ศาสนา แม้จะมีอุปสรรค แต่เรามีบัพติศมาใน ห้า เดือนที่ผ่านมามากกว่า เจ็ด เดือนแรก นอกจากผู้สอนศาสนาที่ยอดเยี่ยมกลุ่มนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคณะเผยแผ่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากผู้สอนศาสนาท้องถิ่น และอดีตผู้สอนศาสนาด้วย คนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เราได้ตัวเลขนี้ คณะเผยแผ่ทำงานราบรื่น ผู้สอนศาสนาส่วนใหญ่ดีมาก ผู้นำคนไทยเข้มแข็งขึ้น และตอนนี้พวกเขามั่นใจมากขึ้นกับระเบียบปฏิบัติ และสามารถจัดการเรื่องทั่วไปได้ คณะเผยแผ่เติบโตเร็วกว่าเดิม และโดยรวมทุกคนดูเหมือนจะมีความสุข เหนือสิ่งอื่นใด การเดินทางไปมะนิลาของสมาชิกคนไทย นับเป็นความสำเร็จขั้นเทพ ผมพอใจกับความสำเร็จทั้งหมดของปีนี้ แต่แม้ทำทุกอย่างแล้ว ผมยังรู้สึกท้อแท้ใจ และกังวลพอสมควร ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ให้ออกไปได้ ปีนั้นมีทั้งขึ้นและลงผสมปนเปกันไป คนที่ประสงค์จะขับศาสนจักรออกจากประเทศไทยก็ยังพยายามอยู่ ศาสนจักรถูกห้ามทำงานในค่ายผู้ลี้ภัยที่พนัสนิคมอีก ผมสงสัยว่ามีกี่คนหมดสิทธิ์รับความช่วยเหลือเพราะการกระทำนั้น นอกจากนี้เจ้าหน้าที่รัฐที่เปิดใจยอมให้รัฐบาลไทยยอมรับศาสนจักรอย่างเป็นทางการ ยังถูกคำโป้ปดจากฝ่ายตรงข้ามและสื่อขัดขวางด้วย ทั้งหมดที่เคยทำสำเร็จลุล่วงกับเจ้าหน้าที่รัฐตลอดปีครึ่งที่ผ่านมา ตอนนี้ถือว่าเปล่าประโยชน์ ผมมาคิดดูว่าเราจะทำสำเร็จได้อีกมากเพียงใด ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถ้าเราไม่ถูกบีบให้ต้องเผชิญกับปัญหามากขนาดนั้น บางครั้งรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมทำเพื่อปรับปรุงคณะเผยแผ่ให้ดีขึ้น มาพร้อมกับความลำบากและความเสียหาย ผมรู้ว่าแซลมอนใน阿拉สการู้สึกอย่างไร เวลาว่ายทวนน้ำ มันพยายามว่ายข้ามอุปสรรคทุกอย่างข้างหน้า ขณะพยายามเลี่ยงอันตรายและผู้ล่าที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ ดูเหมือนไม่มีวันที่ผมจะได้นั่งกินลมชมวิวระหว่างการเดินทางเลย ยังมีงานให้ทำอีกมากในประเทศไทย และพระเจ้าทรงคาดหวังให้ผมสู้ต่อ ศาสนจักรยังอยู่ในประเทศไทย และคณะเผยแผ่ยังทำงานเหมือนเดิม การเดินทางไปพระวิหารเป็นความสำเร็จมาแล้ว และเพิ่มพลังให้สมาชิกศาสนจักร คณะเผยแผ่ตอนนี้เข้มแข็งขึ้น ปีที่ผ่านมาไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เรื่องส่วนใหญ่ในชีวิตไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกัน การเดินทางไปพระวิหารผนวกกับคำขู่ว่าจะขับผู้สอนศาสนาและศาสนจักรออกจากประเทศ ทำให้สมาชิกคนไทยมีความสามัคคี และความเข้มแข็งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จากทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ยังเห็นว่ามีสิ่งดีอยู่บ้าง การเป็นประธานคณะเผยแผ่ของผมยังเหลืออีกหกเดือน มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องต้องทำให้สำเร็จก่อนไป แต่ไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าบ้าง สถานะส่วนตัวของผมกับรัฐบาลยังไม่มีข้อยุติซึ่งผิดปกติ แต่ก็เหมือนแซลมอน ทั้งหมดที่ผมทำได้คือรีบรุดไปจนการเดินทางสิ้นสุดและพร้อมรับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า วันหยุดที่สมบูรณ์แบบ หลังจากเกิดเรื่องราวทั้งหมดในเดือนธันวาคม ผมตั้งตารอปีใหม่และการเริ่มต้นใหม่ มาร์กาเร็ตมาพูดกับผมเรื่องวันหยุดของครอบครัว เท่าที่ผู้ชายแต่งงานแล้วหลายคนทราบ นี่หมายความว่าเราต้องใช้วันหยุด ครอบครัวเราหยุดปีละไม่กี่วันเพื่อไปทะเล เช่นหัวหินกับชะอำ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เราพาลูกๆไปสิงคโปร์สามวันเพื่อต่อวีซ่าไทยของเรา เวลาของเราในประเทศไทยเหลืออีกไม่มาก และมาร์คจะต้องกลับสหรัฐเพื่อเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยก่อนผมจบ mission ผมจึงเห็นด้วยกับมาร์กาเร็ต ว่าเราต้องใช้วันหยุดที่อาจจะได้ใช้ทั้งครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย เวลาผ่านไปเร็วมาก และลูกๆโตเร็วเช่นกัน มาร์คเป็นรองประธานนักเรียนของโรงเรียนนานาชาติที่มีมัธยมต้นรวมกับมัธยมปลาย เป็นบรรณาธิการของหนังสือรุ่นและกัปตันทีมว่ายน้ำ ไมก้ากับมาร์คอยู่ในทีมตัวแทนว่ายน้ำและจะแข่งระดับนานาชาติในไทเปปีนี้ แองเจลีเป็นหัวหน้าห้องและมีส่วนร่วมทุกอย่าง ส่วนเบรตจะขึ้นมัธยมต้นเร็วๆนี้ พวกเขาไม่เด็กอีกแล้ว เราตัดสินใจไปเกาะพีพีทางภาคใต้ของประเทศไทย นอกชายฝั่งภูเก็ตในทะเลอันดามัน ลูกๆตื่นเต้นมาก การไปเกาะพีพีในช่วงวันหยุดไม่ใช่การเดินทางที่สั้นและง่ายเลย เราต้องนั่งเครื่องบินชั่วโมงครึ่ง นั่งรถต่อไปท่าเรือ อยู่บนเรือข้ามฟากสองชั่วโมงครึ่ง แล้วขึ้นไปบนเกาะที่สวยมาก เหมือนไม่มีคนอยู่ ไม่มีอะไรคล้ายรีสอร์ทเลย เราแวะดื่มด่ำความงาม และหาดทรายสีขาวกว้างใหญ่ครู่หนึ่ง ลูกๆมองดูรอบๆด้วยความสงสัยนิดๆ โชคดีที่ยังไม่ทันมีใครบ่น คนขนสัมภาระก็ปรากฏตัว เอากระเป๋าของพวกเราเทินหัวพวกเขา พยักหน้าให้เราเดินตามผ่านสวนมะพร้าวไปอีกฝั่งของเกาะ พวกเขาโยนกระเป๋าของเราลงเรือหางยาว แล้วเราทุกคนกระโดดลงเรืออีกลำ คราวนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึงโรงแรม ทิวทัศน์สวยงาม อากาศสดชื่น และน้ำใสแจ๋ว ทำให้ทุกคนมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในที่สุดก็เห็นโรงแรมชั้นหนึ่ง ตั้งอยู่บนเกาะส่วนตัวที่มีหาดทรายขาวยาวเหยียด มีน้ำสีฟ้าใสล้อมรอบ เราจองบังกะโลไว้สองหลัง รายล้อมด้วยสนามที่ตัดแต่งสวยงาม และไม้ประดับพื้นถิ่น บังกะโลมีเครื่องปรับอากาศด้วย เกาะส่วนตัวมีแขกไม่มาก จึงมีความเป็นส่วนตัวและวิ่งได้เกือบทั้งหาดทรายยาวเหยียดที่เงียบสงบ ปกติชายหาดที่ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน เต็มไปด้วยแผงขายอาหารและพ่อค้าหาบเร่ แต่ที่นี่เราทุกคนได้พักผ่อนจริงๆ ทุกคนมีความสุข ผมก็พลอยมีความสุขไปด้วย เราอยู่ในสวรรค์น้อยๆแห่งนี้ติดต่อกันห้าวัน ความห่วงกังวลทางโลกอยู่ไกลออกไป และถูกลืมไปชั่วขณะ เรากินผลไม้สดกับขนมอบทุกเช้า ก่อนลงทะเลดำน้ำและว่ายน้ำ น้ำทะเลสวยใส อยู่ร่วมกับปลาเขตร้อนหลากสี ว่ายวนรอบแนวปะการังขนาดใหญ่ สีสันสดใส ไม่มีมลพิษ และมีนักท่องเที่ยวไม่มาก ทะเลจึงยังสะอาดบริสุทธิ์ บางวันผมจะเช่าเรือพาลูกๆไปตกปลา มาร์กาเร็ตเลือกอยู่บนชายหาดกับนวนิยายเล่มใหม่ล่าสุดของอากาธาคริสตี้ และจิบโคคาโคล่าใส่น้ำแข็ง เบิกบานใจกับความเงียบสงบที่เธอไม่ค่อยได้เจอเจอมากนัก ตอนเย็น ครอบครัวเราจะกินบาร์บีคิวหน้าบังกะโลริมหาด กินอาหารทะเลสดๆ กุ้ง ปลาหมึก และที่จับได้วันนั้น ขณะกินอาหารเราดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย เกาะพีพีเป็นที่อยู่อาศัยของนกขนาดเล็กเรียกว่านกนางแอ่น ทำรังตามหน้าผาหินปูนสูงจากพื้นดินหรือผืนน้ำ เราเห็นชาวบ้านแถวนั้นเสี่ยงชีวิตปีนบันไดไม้ไผ่สูงๆขึ้นไปเก็บรังนกนางแอ่น ผมทึ่งมากเมื่อเห็นพวกเขาทำงาน รังนกเป็นอาหารโอชะของคนจีน และเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีที่มีรสชาติเข้มข้น ใช้เป็นยาจีนด้วย รังนกคุณภาพดีที่สุดคือรังนกที่มาจากน้ำลายเหนียวๆของนกล้วนๆ ไม่มีขนนก มอส และกิ่งไม้เจือปน ใช่ว่าจะไม่สนใจทฤษฎีที่ยอมรับกันมานาน แต่ในความเห็นของผม โปรตีนรสชาติเข้มข้นมีแบบอร่อยกว่า และถูกกว่ารังนก ผมเคยลองกินครั้งหนึ่ง และนั่นพอแล้ว เชฟควรเติมกระเทียมกับเนยเพิ่ม ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคารังนกนางแอ่นคุณภาพสูง หนึ่ง ปอนด์ ประมาณ สามพัน ดอลลาร์ วันสุดท้าย เราสำรวจเกาะเพิ่มทั้งวัน เรามาถึงต้นมะพร้าวโดดๆที่โผล่ออกมาจากดิน ในแนวนอนก่อนจะทะแยงยอดขึ้นฟ้า มาร์กาเร็ตคิดว่าเป็นที่ซึ่งเหมาะจะถ่ายรูป ลูกคนหนึ่งขุดพบเปลือกหอยอันใหญ่ ยาวประมาณหนึ่งฟุตครึ่ง เปลือกสีครีม มีลายแดงน้ำตาล เราคิดว่าเป็นของหายาก เพื่อไม่ให้น้อยหน้า ลูกคนอื่นๆจึงออกไปหาเปลือกหอยบ้าง การตามล่าหาสมบัติดำเนินต่อไป ลูกๆหาเปลือกหอยได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนหาได้ทั้งหมดประมาณเจ็ดอัน น่าเสียดายที่เช้าวันต่อมาเราต้องออกจากเกาะเพื่อเริ่มเดินทางไกลกลับบ้าน เราคงหาทิวทัศน์ อากาศ อาหาร หรือโรงแรมดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ลูกๆเล่นด้วยกันดี ไม่เถียงกันแม้แต่ครั้งเดียว อะไรจะดีขนาดนี้ ผมเองได้ใช้เวลาเป็นพ่อและสนุกกับครอบครัว ขณะเรือหางยาวพาเราออกจากสวรรค์น้อยๆของเรา เราทุกคนเหลียวมองตาละห้อยเป็นครั้งสุดท้าย พลางบันทึกภาพไว้ในความทรงจำ แต่ที่เก็บอยู่ในถุงบรรจุของหนัก คือสมบัติที่ขุดได้เมื่อวันก่อน แล้วห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อย่างดี เด็กๆยืนกรานจะเอากลับบ้านด้วย ในที่สุด เปลือกหอยได้มาประดับบ้านของเรา เป็นเครื่องเตือนใจให้นึกถึงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน และวันหยุดที่สมบูรณ์แบบ โปรดติดตามตอนต่อไป